โอ้นกเป็ด เยอะมากค่ะ
ทะเล
นอนทะเลก็มีจ้า เขากำลังจะไปพาหน่อยไปเล่นทะเลจ้ามึงดู
มาซุ่ม
โอ้ยซูมแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮามาสุขทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ตีพาพี่น้องลงทะเลนะจ๊ะเนาะตีจะมาหาหอยจูบจ้ะแต่บ่รู้ว่าจะได้บ่ดอกค่ะ เพราะว่ามัน ส่งหน่วยหน่อยๆเนาะหม่องนี้จ้ะ จ้ะยามไปหาน้ำกันจ้ะ น้ำกำลังสิขึ้นค่ะพี่น้อง โอเคค่ะดูนะหอยแมงภู่จ้ะพี่น้อง
Massa.
ตีจะเก็บไปจักหน่อยเนาะ ซิมเบิ่งว่ามันจะแซ่บบ่หม่องนี้ ซิมเบิ่งค่ะว่ามันจะแซ่บบ่ถ้าบ่แซ่บกะ บ่เก็บจ้ะเพราะว่ามันบางหม่องมันมันก็กินบ่แซ่บจ้ะ ฮะ โอ้ ปูปูเพิ่นตายจ้ะ
Trollkrabbe.
เนี่ยค่ะคิงปู ตอนนี้หอยแมงภู่ อันอยู่ในแอปมันกินบ่ได้เด้อจ้ะมันมันเป็นสีแดงเนาะแต่ว่าติจะเก็บ เก็บไปลองกินเบิ่งจ้ะ เอาไปเช็คเบิ่งเอาเองเนาะ ถ้ามันท้องเสียเราก็จะบ่กินต่อจ้ะ แช่น้ำไว้จักคืนหนึ่ง แล้วเราก็เอามา ตรวจ ตรวจค่าอั่นเอ้ยตรวจซิมเบิ่งจ้ะ กินจักสามโตก่อน ถ้าเกิดว่าท้องบ่เสียก็ กินต่อได้จ้ะ ตีจะเฮ็ดจั่งซี้ตลอดเนาะ ถุงมือก็บ่ได้เอามานำจ้ะ ตรงนี้หน่วยมันบ่ใหญ่แต่มันก็งามจ้ะเลือกเอา ดูค่ะหลายคักเนาะ เป็นตับๆ เป็นตับๆเลยจ้า ที่แรกว่าสิบ่พากันมาจ้ะ มาที่นี่ <laughs> พ่อใหญ่โทรนำติพ่อใหญ่ว่าเธอรับปากเล็กน้อยว่าจั่งใดเธอ เขารอเธออยู่ว่าซั่นว่า สิไปเบิ่งผักกูดมาจ้ะ ผักกูดกำลังขึ้นตะปุติปิ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะได้เก็บแล้วผักกูด เอาไปบ่หลายจ้ะพี่น้อง เอาไปซิมเบิ่งก่อนจ้ะ หอยจูบมันหน่วยบ่ใหญ่จ้ะตีก็เลยบ่เอาเนาะ หน่วยบ่ใหญ่มันเนื้อมันก็สิบ่หลายจ้ะ <laughs> มือตีแดง โอ้แน่นค่ะ มีแต่หอยแมงภู่ด้วยจ้ะ หอยจูบก็มีอยู่เนาะ แต่ว่ามันแห้ง หน่วยบ่ใหญ่จ้ะ ตรงนี้หอยแมงภู่ทั้งนั้นเลยค่ะ พื้นดินนี่มีแต่หอยแมงภู่
Den.
หอยจูบ
Og litt på kald og sånn.
ตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะ
Eller?
นี่ตัวซ้ำ ใหญ่บ่หลาย ผักกาดขมงามงามจ้ะ มีดมันนำอยู่เลย ตัดเอา โอ้ย สวยๆเลย จิสิย่างไปเบิ่งดอกไม้ ที่ได้มาจ้ะหอยซ้ำนี่เนาะแล้วก็ผักยอดหนึ่งเก็บผักขมจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ขมผักขม เอาเมื่อกี้ นี่ค่ะ มีตุ้ยหายไปใส่เนาะแบบนั้นเนาะ นี่ ต้องย่างกลับไปเอามีดด้วยนี่ เก็บนี่ก็จะกลับแล้วจ้ะ จริงเอามีดมานำอยู่ได้แต่ว่าพอดีเอาไว้ใน ในอัน กระถางอีกกระถางหนึ่งเนาะจ้ะ พอถึงยางมันเลาะเบิ่งซื่อเพิ่นมันเห็นก็เลย เก็บไปเติมใส่กันกับหมู่อยู่บ้านจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะจ้ะเนาะมันหลายอยู่จ้ะ พ่อใหญ่ไพ่หน่อยไปไสละจ้ะ มันเขาเจ้าให้จากที่เราบ่ ที่ข้าจะเก็บผักอยู่ อ้าวบ่เห็นพี่น้อง เอา ไปใส่ละ เอาเขาบ่บอก ไปใส่ไปใส่เขาบ่บอก เอาบ่เห็นจ้ะ เอา โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ติ๊กก็จะลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ พอคลิปหน้าเด้อจ้ะติ๊กขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้จ้ะ ไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ่เห็นอีหลีเพิ่นไปไสแล้ว อ๊บ เอา โอเคค่ะ